สวัสดีครับพบกับธนากร Channel วันนี้เราก็มา ให้อาหารปลานะครับ ตามกันมาดูเลย ทางไหนดีครับท่านผู้ชม อันนี้น้ำมันขึ้นลึกนะครับลึกมากเลย แล้วก็จะหว่าน ให้อาหารปลานะครับ นี่นะครับปลากำลังกินอาหารเลยครับ น้ำเยอะมากเลยครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่เราก็ถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ น้ำเต็มสระแล้วครับ วันนี้ก็จบ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ